Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mister Morgan มาอีกแล้วครับ มาสอนการตั้งสายแบนโจ แบนโจเป็นเครื่องดนตรีตะวันตกนะครับ ตัวกลมๆแบบนี้ เอ่อ ก็ มี หนังกลอง ตีกลองได้ด้วยนะ มีสี่สายก็มีห้าสายก็มีแล้วแต่นะครับ แต่ผมเล่นอยู่เนี่ยห้าสาย แบนโจห้าสายก็คือสายสี่ แล้วก็มีครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นสายห้าเล็กๆเนี่ยนะฮะ ทีนี้เวลาตั้งสายเนี่ยสายหนึ่งเนี่ย แบนโจนี่เราไม่ใช้ pick นะฮะ เราใช้เป็นนิ้วเล็บเหล็กอย่างนี้นะฮะ จริงๆแล้วผมมีเหล็กแต่ว่านี่หาไม่เจอก็เลยใช้เป็นพลาสติกมาให้ดูก่อน เราใส่เข้าไปเลย แล้วก็ดีด ทีนี้สายหนึ่งเนี่ย เวลาเราตั้งเนี่ยนะครับ มันจะเป็นโน้ตตัว D นะครับ หรือว่าเรนั่นเอง สายสายหนึ่งเนี่ยนะฮะ ทีนี้สายสอง สายสองเหมือนกีตาร์ครับ กีตาร์ก็เป็นตัว B นะฮะ สูง อ้าว ตัง โอเค อ่า โอเค ประมาณนี้ แบนโจตัวนี้จริงๆแล้วผมยังไม่ได้ตั้งพวก intonation อะไรนะครับ แต่ว่านี่มาสาธิตได้ดูก่อน สำหรับคนที่ชอบแบนโจ จะหาซื้อแบนโจมาเล่นนะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยจะดีมากนัก เพราะว่า ซื้อมาในราคาไม่แพงมาก ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทนะครับ ซึ่งก็ส่วนมากลูกบิดจะมีปัญหา แต่ฝึกได้ฝึกได้ ไม่ยาก ลองก่อน ทีนี้สายสาม สายสามก็โน้ตตัวซอนก็คือตัว G นั่นเอง นี่ สายสี่นี่เป็นโน้ต ตัว D ตัว D นะครับ เอาทวนนะ ทวนนะครับ ก็คือ สายหนึ่งคือตัว D ใช่ไหมครับ สายสองก็เป็นตัว B หรือตัว T สายสามก็เป็นตัว G นะก็คือซอนนั่นเอง สายสี่ก็เป็นตัว D นะก็แล้วก็สายห้า ก็เป็น G ถ้าดีดเป็นสายเปิดก็จะเป็นสายเปิด G นะครับ เราดีดเฉยๆเนี่ยเป็นคอร์ด G สายข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเสียงโน้ตตัว G ใช่ไหมครับ เวลาเราดีดคอร์ด แต่มันเป็น G ที่สูงกว่า คอร์ดก็เหมือนคอร์ดกีตาร์นั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าการจับอาจจะไม่เหมือนกัน G E minor C D เห็นไหมครับ ฉะนั้นคอร์ด C จับยังไง D เดี๋ยววันหลังผมจะมาแนะนำการจับคอร์ดกันอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้ตั้งสายให้ดูกันก่อนนะฮะ พอเราตั้งสายได้แล้วทีนี้ก็ มา picking กัน เดี๋ยวผมจะมาแนะนำในขั้นตอนต่อไปว่าเราจะ picking picking ยังไงสำหรับการเล่น แบนโจนะครับ